โอ้ สวยจัง นี่แหละคือชีวิตเพียงพอที่ฉันต้องการ เฮ้ยเอาของฉันขึ้นมา
หยุดเดี๋ยวนี้นะ เธอเป็นยังไงบ้างอะ
ฉันไม่เป็นอะไรแล้วค่ะแต่ว่ากระเป๋าของฉัน
คุณคะฉันว่าตอนนี้คุณอย่าเป็นห่วงกระเป๋าเลยเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่าค่ะ
แต่ถ้าฉันไม่มีกระเป๋าใบนั้นฉันคงต้องอดตายอยู่ที่นี่แน่ๆเลยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
นี่นายยุง คราวหน้าคราวหลังอ่ะช่วยดูให้มันแน่ใจหน่อยนะ จะได้ไม่ต้องจอดรถผิดฝั่งแบบนี้
ครับคุณอ้อย
เหนื่อยจังเลยเนี่ยเดินก็ไกลอ่ะฮะ เหนื่อยมากเลย นี่นายยุงดูนั่นสิ เขากำลังทำอะไรกันอ่ะ
ฉันตั้งใจเก็บเงินเพื่อมาหางานทำในเมือง ถ้าฉันไม่มีเงินก้อนนั้น ฉันก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงต่อแล้วค่ะ จะกลับบ้านก็ไม่ได้ด้วย
สวัสดีค่ะ พอดีว่าฉันบังเอิญผ่านมาก็เลยเห็นเรื่องทั้งหมด นี่เธอมาทำงานเหรอ
ใช่ค่ะ
พอดีที่บริษัทของฉันมีตำแหน่งแม่บ้านว่างอยู่ เธอสนใจไหม
หนูนี่ขยันจังเลยนะจ๊ะ
อ๋อก็มันเป็นหน้าที่ของหนู หนูต้องทำให้ดีที่สุดสิคะ
ดีจ้ะ คุณอ้อยชอบคนขยัน เอาไว้เดี๋ยวพี่บอกคุณอ้อยให้นะ คุณอ้อยเขาจะได้เพิ่มเงินเดือนให้หนูอีกไง
จริงเหรอคะ ขอบคุณคุณยงมากนะคะที่ช่วยหนู
จ้ะ อ๋อ พี่เกือบลืมไปเลย วันนี้คุณอ้อยให้หนูไปตลาดกับพี่ด้วยนะ
อ๋อ ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวขอทำความสะอาดตรงนี้แป๊บนึง เดี๋ยวรีบตามไปที่รถนะคะ
แต่คุณอ้อยให้รีบไปตอนนี้เลยนะสิ เอ๊ะงั้น พี่ไปคนเดียวก็ได้นะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยก็ได้ค่ะ ไปค่ะ นี่พี่ยุงจอดรถทำไมเหรอคะ
ก็ ถึงแล้วไงจ๊ะ
แล้วไหนตลาดอะคะ
ก็อยู่นี่ไง
ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ ฉันบอกให้แกลงมาไง
ช่วยฉันด้วยค่ะลุงคนนี้หลอกฉันมา
หันหลังไป แกนี่นะ น่าเสียดาย มีเจ้านายเป็นคนดีมีเมตตา แต่แกไม่ซึมซับความดีของเจ้านายแกมาเลยสักนิดเดียว เดี๋ยวเธอไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะ
ได้ค่ะ
ไปโรงพักกัน
นายยุง
คุณอ้อยคุณอ้อยมาช่วยผมแล้ว คุณอ้อยบอกตำรวจหน่อยนะครับ ว่าคนอย่างผมไม่มีทางทำเรื่องแบบนี้แน่นอนครับคุณอ้อย มันเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิดนะครับคุณอ้อย คุณอ้อยช่วยบอกตำรวจให้ทีนะครับ
ได้สิ ฉันขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะ ที่ช่วยเด็กคนนี้ไว้ได้ครั้งหนึ่ง
มันเป็นหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วค่ะ ว่าแต่นี่คุณจะมาประกันตัวลูกน้องของคุณเหรอคะ
ไม่ค่ะ และฉันก็ฝากคุณตำรวจให้ดำเนินคดีให้ถึงที่สุดด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ฮะ ไม่นะครับคุณอ้อย
อ๋อฉันเกือบลืมไปเลย นี่ ฉันมีอะไรให้เธอด้วย
นี่คุณตำรวจเอากระเป๋าของฉันกลับคืนมาได้ด้วยเหรอคะ
ใช่ แต่โจรเขาเอาของมีค่าออกไปหมดแล้วนะ เหลือก็แต่กระเป๋าแล้วก็ รูปถ่ายใบเนี้ย
งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้ว พวกเราขอตัวกลับก่อนนะคะ
ได้เลยค่ะ
คุณอ้อยคะ คือ หนูขอบคุณคุณอ้อยมากนะคะที่ใจดีกับหนู แต่หนูคิดว่าหนูคงไม่เหมาะกับที่นี่แล้วล่ะค่ะ
ทำไมเธอพูดแบบนั้นล่ะ
หนูคิดว่าพรุ่งนี้หนูจะกลับไปใช้ชีวิตแบบพอเพียงกับพ่อที่บ้านนอกค่ะป่านนี้แกคงรอหนูแย่แล้ว นี่คุณอ้อยเอาเงินเยอะแยะขนาดนี้มาให้หนูทำไมเหรอคะ
นี่เป็นค่าแรงของเธอ และฉันก็ให้เธอเป็นค่ารถด้วย ส่วนที่เหลือ เธอก็ซื้อของไปฝากพ่อเธอด้วยไง
หนูขอบคุณคุณอ้อยมากเลยนะคะ